สวัสดีครับ ผม ohmza นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำกิจกรรมคริสต์มาสในเกม City Banna กันเลยครับผม ภารกิจในรอบนี้นะครับ ดูไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ครับ เพียงแค่ให้คุณผู้ชมไปส่งของขวัญตามจำนวนบ้านหลังให้ครบนะครับ ทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ มอเตอร์ไซค์ยี่สิบ แล้วก็รถยนต์ หนึ่งร้อย นะครับ เขาจะให้คุณผู้ชมมาสามกล่อง จากนั้นไปตามทางได้เลยนะครับ ผมขอใช้รถหน่อยละกัน เป็นรถอะไรดีนะ นี่ละกันครับเพิ่งได้มาจากคราวที่แล้ว ขับไปเลย จำนวนบ้านที่ส่งนั้นไม่มีการสุ่มนะครับ มันจะอยู่สามหลังเหมือนเดิมทุกอย่างเลย หลังแรกครับจะอยู่ตรงวัดครับผม จากนั้นให้คุณผู้ชมวิ่งเอากล่องมาชนที่บ้านได้เลยครับ เข้าที่ตู้ไปรษณีย์ คุณผู้ชมก็จะได้รับกล่องของขวัญมาหนึ่งอันนะครับ ประมาณสี่สิบรอบนะครับ ถ้านับแบบทีละสามเลย สาม สี่สิบสองเนาะ ต้องถือด้วยนะครับ จะได้เจอจุดโฟกัส หลังที่สองนะครับ รึบ ต้องรอสักพักหนึ่งครับ มันดีเลย์เนาะ แล้วก็หลังสุดท้ายครับผม อย่าลืมถือกล่องครับ เท่านี้เลยครับ มีทั้งหมดสามหลัง ไม่มีการสุ่มด้วยนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับ ไปรับกล่องของขวัญเหมือนเดิมกันต่อ ทำแบบนี้วนลูปไปเรื่อยๆเลยนะครับ วิ่งมาหาซานต้ามารับกล่องของขวัญทีละสามชิ้น ผมจะทำให้คุณผู้ชมดูอีกรอบนึงนะครับ ว่ามันไม่สุ่มจริงๆปึ๊บ ตรงไปเลยครับ นี่เลยครับ แลนด์มาร์คจุดเดิมเลยครับ ระยะทางอยู่ที่เจ็ดร้อยสตัดนะครับปึ๊บ หลังที่สองนะครับ หลังสุดท้ายทางขวาเลยครับผม อยู่ข้างหลังร้านอาหารตามสั่งนะครับ เรียบร้อยครับ รอบนึงผมคิดว่าใช้ไปประมาณ สองถึงสาม นาทีเนาะ ถ้าคุณผู้ชมคุ้นเคยเส้นทาง เดี๋ยวผมตัดข้ามไปจังหวัดที่เก็บของขวัญครบแล้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กล่องครับผม ความจริงต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แต่ว่าผมมือลั่นครับ กดไปซื้อก่อน มันเป็นความเคยชินเนาะ ผมจะทำให้ดูอีกรอบแล้วกัน ผมใช้เป็นมอเตอร์ไซค์นี้เลยกันครับ อันนี้คือ ยี่สิบ กล่องของขวัญครับ จะได้มอเตอร์ไซค์ที่เป็นกวางเรนเดียร์ครับผม ไปไปปิดประตูตรงนี้ ตอนซ้อมนี้ผมลุกลงไปเปิดเลยนะครับ ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงแล้วกันผมตีไปเลยครับ ถ้าเล่นคล่องหน่อยก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ หนึ่งกล่องครับผม กล่องที่สองนะครับ ส่งจนจำเส้นทางได้เลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็กล่องสุดท้ายนะครับ ผมจะไปแลกให้คุณผู้ชมได้ดูพร้อมกันเลย โอ้ติดแย่แล้ว ต้องไปเปิดประตูรั้วนี้ก่อน แล้วก็ ฟังก์ชันใหม่นะครับ เกมนี้คือสามารถที่จะยกรถได้นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ดีมากเลยครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเสกรถใหม่ ครบครับผม จากนั้นไปที่จุดเริ่มต้นเลยนะครับ โอ้แย่แล้ว ลงน้ำเฉย ทำการเสกรถใหม่เลยนะครับฟึบ มอไซค์ผมมองว่ามันคล้ายๆกับหลายๆคันเนาะ แต่ถ้าเป็นรถจี๊ปผมว่ามันเท่อยู่ ดูแหวกแนวดีครับ ไม่ค่อยซ้ำเท่าไหร่ จากนั้นครับ ให้คุณผู้ชมมาที่รถคันนี้แล้วกดซื้อได้เลย ฟึบ เรียบร้อยครับ เท่านี้คุณผู้ชมก็ได้รับไอเทมในซีซั่นนี้ไปเลยครับผม ผมจะสรุปนะครับ โดยรวมคือประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยครับ ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งละกัน และนี่ก็คือราคา ยี่สิบ กล่องของขวัญนะครับ เป็นรถมอไซค์รูปกวางเรนเดียร์เลยเนาะ ส่วนอีกอันนึงเลยนะครับ นี่ครับรถจี๊ปเลย เหมือนเดิมนะครับ ในช่วงที่คุณผู้ชมฟาร์มแนะนำให้ออกเกมเป็นช่วงๆนะครับ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเน็ตหลุดหรือออกกลางคัน มีโอกาสที่เกมจะไม่บันทึกของได้นะครับ ต้องมาฟาร์มใหม่ นี่เลยครับลวดลายเป็นรถจี๊ปความเร็วคือใช้ได้เลยนะ เกินร้อยเลยครับผม อีเวนต์นี้ผมคิดว่าน่าจะถึงปีใหม่เลยครับ แนะนำให้คุณผู้ชมมาฟาร์มกันได้ไว้เราดูกันต่อใน อี พี ต่อๆไปของเกมนี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ